Wow.
สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นประจำสัปดาห์สุดยอดรถสปอร์ตในฝันของใครหลายคนมาอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2021 Audi TT 2.0 S-Line Quattro ไม่600ท่านผู้ชมฮะวันนี้ไม่ได้มาขายของนะฮะไม่ได้มาขายรถแต่พอดีพี่ชายแฟนนี่เพิ่งออกรถมาใหม่นะเห็นว่าสวยดีเลยยืมเขามารีวิวนะเผื่อใครหลายคนอยากจะรู้จักเจ้าตัวนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะตัวนี้นะฮะสุดยอดรถสปอร์ตนะฮะ Audi TT ต้องบอกเลยว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ดังที่สุดของค่ายนี้เลยนะฮะ Audi TT 2.0 นะฮะ S-Line ตัวนี้ครับเป็นสปอร์ตคูเป้นะฮะตัวที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเป็นกระจังหน้าใหม่แบบ facelift แล้วไหนๆเราไม่ได้มาขายรถแล้ววันนี้นะฮะก็เอามารีวิวกันให้เป็นความรู้ละกันนะเผื่อใครหลายคนอยากจะรู้จักรถสปอร์ตบ้างเพราะปกติเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยมีรถสปอร์ตหรือแม้กระทั่งรถยุโรปเข้ามาให้เรารีวิวสักเท่าไหร่นะฮะคันนี้นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยโมเดล 2021 แท้ๆเลยนะฮะที่ออกห้างเนี่ยขาย 2 รุ่นนะฮะมีตัว Roadster ก็คือตัวหลังคาเปิดประทุนได้นะครับตัวนั้นนี่จะ 3,699,000 บาทนะแต่ที่ท่านเห็นอยู่ตัวนี้นะฮะเป็นตัวล่างนะฮะเป็นตัว S-Line นะครับก็ตัวเป็นตัวสปอร์ตคูเป้หลังคาธรรมดาทั่วๆไปตัวนี้ป้ายแดงอยู่ 3,399,000 บาทเป็นกระจังหน้าใหม่แล้วนะฮะกระจังหน้าแบบ facelift ด้วยแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่สเปคโดยคร่าวนี่จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซีแล้วก็มีการอัพแรงม้าเพิ่มขึ้นจากโมเดลปีที่แล้วนะฮะตัวนี้ 245 แรงม้าเลยนะฮะ เกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 Speed ด้วยนะสุดยอดเลยอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรเนี่ย 5.3 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงเราไปรู้จักกับมันมากขึ้นกว่าเดิมเลยไปก่อนที่เราจะไปรีวิวกันในรายละเอียดส่วนอื่นนะ ก่อนอื่นขอเท้าความถึงประวัติความเป็นมาของแบรนด์ Audi นะฮะหรือที่คนไทยเรียก Audi Audi นะแต่ถ้าผมออกบอก Audi หลายคนอาจจะโวยวายบอกว่าต้องอ่านว่า Audi เป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติเยอรมันที่บอกเลยนะฮะว่ามีอายุเนี่ยกว่า 120 ปี โอ้โห ต้องย้อนไปถึงสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 เลยนะฮะ ชื่อของ Audi นะฮะแรกเริ่มนะครับ ถือกำเนิดขึ้นนะประเทศเยอรมันนะเมืองโคโลนนะโดยวิศวกรชาวเยอรมันชื่อว่าออกุสฮอกออกุสฮอกเนี่ยในปี 1902 เนี่ยได้ผลิตรถยนต์เป็นคันแรกนะโดยแรกเริ่มเนี่ยใช้แบรนด์เดียวกับนามสกุลของเขาเลยก็คือยี่ห้อฮอกแต่ด้วยความที่เขาเป็นวิศวกรนะฮะอาจจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตการสร้างการออกแบบรถยนต์ สุดท้ายแล้วไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจสักเท่าไหร่ สุดท้ายก็เจ๊งว่าง่ายๆนะฮะไปไม่รอดขาดทุน ก็เลยต้องขายกิจการออกไปนะเปลี่ยนมือออกไป จนต่อมานะฮะอีก 7 ปีต่อมานะฮะออกุสฮอกก็ยังไม่ละความพยายามนะฮะกลับมาสร้างแบรนด์รถยนต์อีกครั้งหนึ่งนะฮะมาผลิตรถยนต์อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยไอ้ครั้นจะไปใช้ชื่อยี่ห้อฮอกเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าขายกิจการไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่าลูกชายของออกุสฮอกนะฮะตอนนั้นก็เรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะฮะก็ไปค้นคำคำหนึ่งบอกว่าพ่อครับในภาษาละตินเนี่ยมันมีคำหนึ่งที่ความหมายพ้องกับคำว่าฮอกในภาษาเยอรมันคำคำนี้อ่านออกเสียงว่า Audi หรือ Audi ที่แปลว่าการฟังนะหรือ audio นั่นแหละในภาษาลาตินนะฮะออกุสฮอกฟังแล้วก็เฮ้ยชื่อเท่ว่ะเข้าท่า ก็เลยตั้งแบรนด์รถยนต์ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะชื่อว่า Audi นะฮะซึ่งต่อมานะฮะ ก็ผลิตและประกอบจัดจำหน่ายมาเรื่อยมาจนในปี 1932 นะฮะเยอรมันวงการแวดวงยานยนต์เยอรมันเนี่ยก็ประสบกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจวิกฤตนะวิกฤตเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งทำให้ บริษัท Audi เองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องควบรวมกิจการกันนะกับอีก 3 บริษัทที่เหลือนะซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์เยอรมันนะประกอบไปด้วยแบรนด์ฮอกเดิมนะฮะ DKW นะฮะแล้วก็ Wanderer นะก็เลยเป็นที่มานะฮะของโลโก้ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi นะโดยออกุสฮอกก็กลับมาดำรงตำแหน่ง CEO อีกครั้งหนึ่งนะภายใต้การรวมตัวควบรวมกิจการ 4 บริษัทนี้นะรวมถึงออกุสฮอกเองก็เป็นคนออกแบบโลโก้นี้ใหม่เลยนะฮะถือกำเนิดเป็นบริษัทใหม่ชื่อ Auto Union นะฮะภายหลังก็เปลี่ยนมืออีกครั้งหนึ่งเนาะโดนเทคโอเวอร์โดย Volkswagen เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะฮะแบรนด์ Audi นะฮะแล้วก็โลโก้ 4 ห่วงเท่ๆแบบนี้เลยสำหรับ Audi TT นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถสปอร์ตคลาสหนึ่งเลยนะฮะที่ดังมากๆของ Audi นะฮะเริ่มต้นเปิดตัวครั้งแรกในปี 1998 นะฮะถือว่าเป็นชั้นคลาสรถสปอร์ตนะไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะเป็นรถสปอร์ต Audi เท่ๆเลยนะฮะครั้งแรกที่มาผลิตเนี่ยแล้วออกแบบเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันมีการรวมตัวของหลากหลายบริษัทเยอะเหลือเกินนะฮะบรรดาวิศวกรจากค่ายนู้นค่ายนี้ก็มานั่งประชุมกันนะฮะก็เถียงกันไม่จบว่าเฮ้ยใครจะออกแบบวะตกลงเถียงไปเถียงมาอ่ะทั้งหมดนะฮะก็เอาตกลงกันละกันในเมื่อตกลงกันไม่ได้นะฮะแต่ละคนก็ยอดฝีมือนะ Audi TT ตัวแรกนะฮะปี 1998 เนี่ยก็เลยเป็นการผสมผสานกันระหว่างดีไซน์ของรถทั้งหมด 7 รุ่นโอ้พลาดไปแล้ว 7 รุ่นนะฮะแต่ว่ามีรุ่นที่ดังๆคุ้นชื่อคนไทยนะฮะก็มี Volkswagen New Beetle นะมี Volkswagen Golf มี Audi A3 มี Skoda Octavia นะครับแล้วก็มี Seat Toledo นะที่ดังๆออกมาก็เป็น Audi 1998 ตัวแรกเลยนะฮะ Audi ก็พัฒนาเรื่อยมานะฮะทั้งหมดเนี่ย3โฉม generation ใหญ่ๆที่เห็นอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นโฉมที่ 3 แล้วนะหรือว่า MK3 เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะโมเดลนี้จะเริ่มในปี 2014 นะจนมาถึงตัวสุดท้ายตัวนี้โมเดล facelift แล้วนะฮะ ก็ต้องถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่มีตำนานมาอย่างยาวนานนะแล้วยอดขายทั่วโลกนี่สูงจริงๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยอย่างที่บอกนะเป็น Audi TT นะฮะ 2.0 ใช้เครื่องยนต์ 2.0 นะฮะแต่เดิมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีทั้งขับ 2 และขับ 4 นะฮะแต่รุ่นหลังนี่ก็จะขับ 4 ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัวที่ขับเคลื่อน 4 ล้อก็จะใช้คำว่า Quattro นะ Quattro ก็เป็นภาษาลาตินที่แปลว่า 4 หรือที่มาของคำว่า quarter นั่นแหละถ้ามีคำว่า Quattro ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อมาด้วยสีเหลืองสดใสสวยงามในสไตล์ Yellow Bumblebee มันเรียก Yellow อะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมเรียก Yellow Bumblebee แล้วกันนะสีเหลืองแบบนี้เลยนะฮะตัวด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime LED Running Light ด้วยตัววัสดุตกแต่งนะฮะด้วยสีเทาควันบุหรี่นะสดใสสวยงามไฟตัดหมอกไม่มีนะฮะแต่ว่าจะให้ตัวนี้มาก็ไม่รู้เรียกอะไรนะแต่เท่มากๆเซ็นเซอร์มีรอบคันเลยนะฮะตัวนี้สีก็เดิมหมดทั้งคันนะฮะแต่ย้ำกันอีกทีนะว่าไม่ได้ขายนะวันนี้ยืมเขามารีวิวเล่นๆสนุกๆนะฮะตัวถังก็มีความสปอร์ตนะฮะล้อแม็กกันบ้างดีกว่าเนาะล้อแม็กรู้สึกจะใช้ขอบ 18 นะฮะล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นะฮะสีเทาที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้เลอะไม่ได้มีรอยอะไรนะแต่ว่าเขาไม่ได้ล้างนะฮะพอดีเรายืมมารีวิวก็จะเลอะๆนิดนึงนะฮะล้อแม็กก็เป็นลายใบพัด 12 ก้านแล้วก็เป็นแม็ก 5 รูนะฮะยาง Continental นะฮะยางพร้อมตัวรถปี 2021 เป็นล้อแม็กขอบ 18 ดิสเบรก 4 ล้อนะฮะรุ่นนี้ก็จะเป็น S-Line นะฮะตัวบอดี้ก็จะมีความสปอร์ตนะแต่ว่าโดยโมเดลเนี่ยยังคงกลิ่นอายของโมเดลตัวแรกนะเราจะเห็นแล้วเนี่ยเราจะนึกถึงอารมณ์ของ New Beetle เลยนะฮะรวมถึง Audi A3 ก็จะมีการผสมผสานกันอย่างที่บอกนะ 6-7 รุ่นเข้าด้วยกันเลยนะฮะตัวนี้หน้ากระจกมองข้างนะฮะก็จะคล้ายๆที่เรารีวิวทั่วไปก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง นะครับมือจับนะฮะมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ฟิล์มมีรอบคัน เป็นรถนำเข้านะฮะจากเยอรมันทั้งคันเลย บริษัทที่นำเข้าก็ Meister Group ล้อแม็ก4ล้อนี่เป็นล้อขอบ 18 นะฮะดิสเบรก4ล้อเลย ดีไซน์ก็จะเน้นของความสปอร์ตนะฮะด้านหลังนี่ก็จะนั่งกันได้2คนนะฮะแต่ในความจริงก็ผู้ใหญ่นั่งไม่ได้ <laughs> ไปลองนั่งแล้วแคบมาก ด้านหลังนะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลย4จุด ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อก็จะใช้คำว่า Quattro นะฮะ Quattro นะครับ ด้านหลังก็จะเปิดมาได้ในสไตล์คูเป้ฮัชแบ็กแบบนี้นะฮะโอ้ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่มีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะก็จะมีชุดอะไรอุปกรณ์ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเนาะเป็นมาตรฐานของพวกเยอรมันเขานะฮะเปิดมาแล้วด้านล่างมีล้ออะไหล่ให้นะฮะเยี่ยมเลยนะฮะมีล้ออะไหล่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะล้ออะไหล่ก็ใหญ่โตมโหฬารมากๆแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะมีแผ่นบังสายตามาให้นะครับแล้วก็มีตัวเบาะด้านหลังนี่ก็จะพับราบลงไปได้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราก็จะทดลอง พับราบลงไปหน่อยแล้วกัน นะฮะรุ่นนี้ก็จะพับเบาะได้นะฮะก็จะแตกต่างจาก sport car รุ่นอื่น sport car รุ่นอื่นก็จะพับไม่ได้เนาะรุ่นนี้ก็จะพับราบลงมาอย่างนี้ได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้นนะครับดูแล้วก็ค่อนข้างใช้งานได้จริงนะฮะตัวนี้ฝาท้ายก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ได้ด้วยในตัวเท่ดีนะฮะทั้งฝาท้ายนะฮะทั้งกระจกหลังก็แผ่นเดียวกันเลยนะฮะรู้สึกตัวนี้มีสปอยเลอร์ยกได้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราดูรอบคันกันไปก่อนโอ้ฝาถังน้ำมันเท่มากเลยนะฮะผมชอบฝาถังน้ำมันเขาจะแบบสีเงินเงินออกไทเทเนียมนะดูแลเท่มากเลย ตัว TT เนี่ยย่อมาจาก Tourist Trophy นะฮะเป็นชื่อรายการการแข่งขันที่ประเทศอังกฤษนะฮะตอนที่เริ่มต้นก็เอาชื่อรายการการแข่งขันยานยนต์มาตั้งเป็นชื่อ TT สำหรับด้านข้างนะฮะก็มีสติกเกอร์อะไรต่างๆนานาก็ไม่แตกต่างอะไรจากรถญี่ปุ่นเลยนะฮะสติกเกอร์พวกบอกลมยางนะนำเข้าโดยบริษัทไมสเตอร์เทคนิคอะไรเนี่ยแล้วก็ ตกแต่งด้วยเขาเรียกอะไรกาบนะฮะดูแลเท่มากๆเลยเนาะแผ่นเพจรุ่นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นสติกเกอร์รุ่นนี้ ในเล็กๆตัวถังนะก็จะคล้ายๆรถญี่ปุ่นนะก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อไป นะฮะอ๋อกระจกนี่มันเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ frameless ใช่ไหมกระจกแบบนี้เขาก็ไม่มีขอบด้วยมันเขาเรียก frameless นะสมัยหนึ่งก็รถสปอร์ตก็ฮิตมากเลยนะฮะเขาจะใช้โครงกระจกแบบ frameless เพิ่มความสปอร์ตความหรูหราไฮโซยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ตัว body ดูแล้วค่อนข้างแน่นค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะฮะก็ดูโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าไปเปิดมาแล้วนะฮะหน้าตาก็ละม้ายคล้ายรถญี่ปุ่นพอสมควรนะฮะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 245 แรงม้ามาพร้อมกับชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ S-Tronic 7 Speed เลยนะฮะ อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรนี่ 5.3 วินาทีเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ขับหน้านะฮะแต่ก็มีเพลาขับล้อหลังด้วยเพราะว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น Quattro นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนาะว่าหน้าตามันจะเหมือนรถญี่ปุ่นไหมนะฮะก็คานหน้าก็เหมือนกันเนาะมีโลโก้ออดี้คมๆนะฮะ การเดินตะเข็บอะไรก็อาจจะหยาบกว่านิดนึงเนาะแต่ว่าเขาใช้หุ่นยนต์ทำก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละนะเม็ดองเม็ดอาอะไรหลักการดูเหมือนกันนะฮะผิวพรรณด้านในก็จะแห้งๆนะไม่ได้เงาเหมือนรถญี่ปุ่นนะฮะซอกอะไรด้านในนี่หลายคนก็บ่นว่าเฮ้ยทำไมรถหลายๆร้านหน้าตาแบบนี้คือต้องบอกก่อนว่าพวกนี้ก็ใช้หุ่นยนต์ทำเพราะฉะนั้นงานมันก็อาจจะไม่ได้เนียบมากเนาะแต่ว่ามันอยู่ด้านในก็ไม่เป็นไรนะฮะด้านนอกมันสวยก็โอเคแล้วด้านในก็เน้นความเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นงานมันก็จะแบบว่าดูแล้วน่ากลัวนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็ฮะเลขไมล์แค่600กิโลเมตรนะฮะเพราะว่าเพิ่งออกจากศูนย์มาไม่นาน นะครับเป็นเครื่องยนต์ TFSI ด้วย นะฮะเบรก ABS อะไรก็หน้าตาเหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะครับเม็ดอาร์คอะไรก็หน้าตาเหมือนกันนะฮะรูกลมวิธีการดูก็เหมือนกันรูคมรูกลมนะครับแชสซีสวยงามแก้มอะไรพวกนี้ก็เดิมหมดฝาโบงก็หลักการดูเหมือนกันนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นอะไรรถก็ยังใหม่ๆนะแผ่นกันร้อนใหญ่โตมโหฬารอ่ะโอเคเครื่องยนต์ก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะเป็นเครื่อง4สูบนะฮะเบนซินนะครับอัตราสิ้นเปลืองอย่าไปรู้มันเลยนะฮะเพราะว่าในสไตล์รถสปอร์ตหรือรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยการไปถามว่าอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่นี่ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกันนะครับเพราะว่ากลุ่มลูกค้าพวกนี้เรื่องอัตราสิ้นเปลืองจะไม่อยู่ในสารระบบของชุดความคิดเขาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยวเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่ว่าช่างมันเถอะเพราะว่าแต่ละคนขับรถสไตล์นี้ก็เหยียบกันตะพึดตะพือนะเพราะฉะนั้นเรื่องอัตราสิ้นเปลืองคงจะไปเอาเป็นเกณฑ์ชี้วัดอะไรไม่ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเจอเพื่อนนะฮะเจอญาติอะไรที่ซื้อรถสปอร์ตหรือซื้อรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยเรื่องอัตราสิ้นเปลืองไม่ต้องไปถามเขานะฮะเขาไม่รู้นะแต่ถ้าถามว่า0ถึง100กี่วิอันนี้รู้กี่แรงม้าอันนี้รู้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าไปอ้าวเข้ามาอยู่ในรถกันเลยฮะตัวนี้โอ้โหเป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะเลขไมล์600กิโลเมตรนะฮะ อย่างแรกเลยนะที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะฮะช่องแอร์ครับตอนแรกผมเข้ามาเนี่ยผมก็งงนะไอ้ปุ่มแอร์อยู่ตรงไหนวะเนี่ยหาอยู่ตั้งนานอ๋ออยู่ตรงนี้นะรุ่นนี้เวลาปรับแอร์ก็ใช้หมุนเอาเลยนะฮะเนี่ยฮะหมุนอุณหภูมิหมุนความแรงเนี่ยใช้ระบบหมุนนะครับติดอยู่ที่ตัวแป้นเลยนะโอ้ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ล้ำมากๆนะถือว่าดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างล้ำค่อนข้างเท่มากๆเลยตัวนี้นะฮะเอกลักษณ์ของเขาเลยช่องแอร์นี่ก็จะดีไซน์ออกมาในอารมณ์เหมือนพัดลมเครื่องบินเจ็ตเลยนะฮะโอ้เท่มากๆนะแอร์ก็ปรับความแรงได้ประมาณ 9 ระดับโอ้โหใช้ระบบบิดทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็อุณหภูมิก็ใช้แบบบิดนะฮะระบบแอร์โต้อะไรก็ใช้ระบบกดเข้าไปเท่มากๆเลยนะฮะ ทิศทางอะไรก็ใช้บิดหมดเลยเนาะตรงนี้นะฮะรวมถึงเวลาจะเปิดจะปิดนะฮะช่องแอร์ก็บิดอย่างนี้ก็ปิดนะครับบิดมาทางนี้ก็เปิดนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้งานง่ายๆเรื่องของแอร์นี่ก็ถือว่าออกแบบมาในสไตล์ minimalist นะครับปุ่มต่างๆตรงนี้ก็ ถือว่า minimalist นะฮะมีประมาณ7ปุ่ม6ปุ่มไม่เกินนี้นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่นะฮะได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น แบบ โหมด efficiency นะครับ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง มีโหมดการขับขี่นะฮะ Efficiency Comfort Auto Dynamic Individual มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ หน้าปัดนี่ก็เป็นดิจิตอลหมดเลยนะฮะ ทั้งเรือนทั้งตัววัดความเร็ว ทั้งวัดรอบ ปุ่มสตาร์ทพร้อมกับกุญแจก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะออกแบบได้เท่มากๆเลยนะฮะ มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วย วัสดุภายในนะฮะ มาสีเงินเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ดูแล้วเท่มากๆเลยนะฮะ วัสดุแบบว่าดูล้ำอ่ะ ดูแบบว่าเหมือนวัสดุแบบมาจากยานอวกาศยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องเสียงหัวเกียร์ ระบบเกียร์ S-Tronic อะไรเนี่ย ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ล้ำมากๆนะครับ วัสดุตกแต่งภายในก็ใช้สีเงินแบบไทเทเนียมนะฮะ โอ้ดูแลเท่มากๆเลยนะครับคอนโซลนะฮะเป็นแบบ soft touch สีดำนะครับแอร์แบ็กไม่รู้กี่ใบนะฮะ แต่ดูแล้วที่เสาก็มีนะมีน่าจะมีทั้งคัน เบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะครับ ทั้งคนขับทั้งคนนั่งข้างนะฮะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าก็เดี๋ยวเราคงเปิดไม่ได้นะเขาเพิ่งติดฟิล์มมานะกระจกมองข้างนะฮะพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ พับด้วยระบบไฟฟ้า หรือเปล่าวะพับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะใช้งานง่ายๆเนาะสบายๆอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะได้ไม่หมดนะฮะไฟหน้าอะไรเนี่ย ตัวแผงพวกแผง control อะไรพวกนี้จะคล้ายๆรถญี่ปุ่นทั้งหมดนะฮะ Paddle Shift อะไรก็คล้ายๆรถญี่ปุ่นนะฮะรวมถึงพวงมาลัยนี่ออกแบบออกมาก็ค่อนข้างดีนะฮะจะตัดด้านล่างเนาะทำให้เพิ่มพื้นที่การขยับแข้งขยับขาอะไรมี Cruise Control ให้ แล้วก็มีพวงมาลัย Multi Function ด้วย ผมชอบโลโก้ตรงนี้มากเลยดูแลเท่มากๆนะมี Airbag แล้วก็ดูให้อารมณ์เหมือนเบลเล่เลยเนาะเหมือนอารมณ์เหมือนรถหรูๆไฮโซยังไงก็ไม่รู้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือหน้าจอมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หน้าจอความบันเทิงอยู่ตรงไหน น่าจะมีนะฮะ แต่ว่าเราลองกดนี่แล้วกันนะฮะ ดูว่ามันจะอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ที่ตัวเรือนไมล์เลย อยู่ที่ตัวเรือนไมล์มันอ๋อนี่ไงมันอยู่ที่ตัวเรือนไมล์นี่ไง มันมาอยู่ที่ตัวเรือนไมล์นี่เลยนะฮะมันจะไม่ได้แยกเป็นจอเหมือนรถญี่ปุ่น หรือว่ารถทั่วไปนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมาแสดง ตัวข้อมูลนะฮะว่า Navigator แผนที่คุณจะไปที่ไหนเนาะเมนูอะไรเนี่ย โอ้เท่เท่ตัวนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบเนาะเอ้ยอันนี้เป็นแบบ3มิติด้วยอ่ะเท่มากๆเลยนะฮะนี่ก็จะเลือกได้เลยนะฮะปรับเครื่องเสียงวิทยุ เชื่อมต่อบลูทูธต่อโทรศัพท์ แผนที่นะครับ Navigator นะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน setting อะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือก Navigator ให้ดูแล้วกันก็จะถามว่าคุณจะไปไหนนะฮะไปไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าอยากดูแผนที่เฉยๆได้ไหม นะเราก็กดเข้าไปนะฮะกดเข้าไปให้เราดูไหมเนี่ย ก็จะมีแผนที่โชว์มาอย่างเงี้ยแต่อาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะฮะก็ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะฮะโอ้ผมชอบมากๆเลยดีไซน์ของเขาเท่มากๆเลยนะฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ ก็สามารถปรับ media นะฮะบลูทูธ Wi-Fi นะ AUX อะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็เท่ดีนะครับ แล้วก็มาตรวัดความเร็วอะไรเนี่ย อุณหภูมินะครับถังน้ำมันอะไรก็จะหน้าตาแบบนี้ นะฮะก็สรุปว่าความบันเทิงนี่คนขับเล่นคนเดียวนะฮะ
เล่นคนเดียว
คนนั่งข้างนั่งเฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรนะฮะไม่แบ่งปันให้คนนั่งข้างๆเล่นเลยเนาะถ้ามีร่องวางแก้วน้ำเท่ๆเนาะ ดีไซน์ตรงนี้ให้อารมณ์แบบว่า Pilot Cockpit มากเลยนะเหมือนเครื่องบินเลยเนาะเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold มาให้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นช่อง เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย เก๊ะเก็บของนะฮะ เล็กๆน้อยๆจริงๆเนาะแล้วก็น่าจะมีพอร์ต USB อะไรอยู่ด้านในนี่นะฮะ เป็นรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับอะไรก็ไม่รู้เนาะนิดๆหน่อยๆส่วนด้านหลังนี่นะฮะมองไปแล้ว ไม่รู้จะนั่งกันได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองปีนไปนั่งดูนะว่านั่งได้หรือเปล่ากระจกมองหลังนะฮะดูแล้วค่อนข้างเท่นะฮะดูแล้วมันแบบว่า minimalist แต่ว่าแฝงไว้ด้วยอารมณ์ดีไซน์ที่แบบว่าดูล้ำๆเนาะ นะดูล้ำมากไฟส่องสว่างเอ้ยแบบเจ๋งอ่ะเป็นสัมผัสนะพี่น้องไม่ต้องกดเข้าไปนะฮะเป็นแบบระบบสัมผัสแตะปุ๊บติดปั๊บแตะปุ๊บติดปั๊บเอ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เท่อันนี้ชอบนะครับที่บังแดดนะฮะ ก็คล้ายๆรถญี่ปุ่นเนาะให้อารมณ์ความสปอร์ต มากๆเลยเพดานก็เป็นผ้านะฮะปุ่มกลางสปอยเลอร์นะฮะ ยกสปอยเลอร์ขึ้นมาได้ด้วยเท่เท่เฮ้ยเจ๋งระบบเกียร์นะฮะ S-Tronic CVT นะฮะมี manual mode ด้วยนะครับเนี่ยใช้งานง่ายๆเพิ่มลดเกียร์เนาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะเบาะก็มาในสไตล์เบาะหนังแท้ Alcantara นะฮะหรือว่าหนังกลับผสมกับหนังแท้นะสีดำล้วนๆเลยนะให้ลมความสปอร์ตความเท่นะฮะแล้วก็เป็นทรงแบบ bucket ด้วยนะมันก็จะบีบตัวเราหน่อยให้อารมณ์เหมือนเป็นนักแข่งนะครับแผงข้างก็เป็นเบาะหนังแท้ Alcantara นะฮะหรือหนังกลับนะมีลำโพงให้ทั้งคันเลยไม่รู้ลำโพงเครื่องเสียงของอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าวัสดุส่วนใหญ่จะตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินเงินออกแนวแบบ ไทเทเนียมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งข้างหลังดีกว่าว่าจะนั่งได้ไหมนะกับไซส์หุ่นประมาณผมเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองนั่งข้างหลังนะฮะเดี๋ยวผมจะปีนเข้าไปก่อนนะฮะ จะปีนยังไงเหรอจะปีนยังไงก็ต้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้าก่อน นะฮะเลื่อนเบาะไปข้างหน้าให้สุดก่อน นะครับเลื่อนเบาะไปข้างหน้าให้สุด อย่างนี้ นะครับแล้วก็เอนมาอย่างนี้ นะฮะ ดูนะแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ยกเบาะอย่างนี้ นะครับยกเบาะมาอย่างนี้ แล้วผมจะเข้าไงวะเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย เข้าไงเนี่ย <laughs> โอ้โหตาย
ต้องปีนค่ะ
ผมว่าถ้าเด็กนั่งอ่ะโอเคแต่ถ้าผู้ใหญ่นั่งน่าจะไม่รอดตอนนี้เราก็มาอยู่หลังโอ้ย หลังรถกันแล้วนะครับ ผมว่า ไม่น่าจะนั่งได้นะฮะผมว่าไม่น่าจะนั่งได้นะผมว่าไม่น่าจะนั่งได้อันนี้คือถ้าผมนั่งได้คือคนขับก็น่าจะขับไม่ได้นะ น่าจะไม่ได้ก็ไม่แนะนำนะฮะใครที่ซื้อมาเป็นรถแบบว่าไป 3-4 คนผมว่าถ้าผมไปได้ผมต้องนั่งท่านี้คือผมต้องแบบว่าคอเคล็ดตลอดแล้วดูเข่าผมที่ฮะนี่ขนาดเขายังถอยไม่สุดนะฮะเนี่ย ยังถอยไม่สุดมันไม่เหลือพื้นที่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าเป็นที่วางของดีกว่านะหรือว่าให้เด็กอายุไม่เกิน7 ขวบได้น่าจะโอเคนะฮะแต่ถ้าผู้ใหญ่นั่งน่าจะ เหน็บกินนะฮะแล้วก็น่าจะไปไม่ได้ด้วยคือถ้า2คนนั่งข้างหลังเนี่ยก็คือหัวก็จะชนกันอย่างนี้นะหัวก็จะชนกันแบบนี้นะหัวผมก็ชนกระจกแล้วนะ นี่ขนาดผมแค่177นะฮะถ้าคน180มาเนี่ยตรงไหนทะลุกระจกออกไปนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสเปซนี่คือใช้จริงไม่ได้นะถ้าด้านหลังเราก็ตามสไตล์รถสปอร์ตนั่งกันแค่คู่หน้าพอนะแล้วผมจะออกยังไงวะเนี่ย นะก็เป็นรถสปอร์ตนะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรนี่คนข้างหลังน่าจะไม่รอดนะน่าจะออกไปได้ น่าจะไม่รอดไม่ work ไม่ work ถ้านั่งกัน4คนไม่ work นะถ้านั่งกัน2คนโอเคนะครับ อ่ะเนี่ยแล้วเบาะทำไมมันพับได้แค่นี้วะเนี่ยมันไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วแล้วเวลาออกนะฮะผมว่าถ้าท่านมาคนเดียวอาจจะมีปัญหาจะต้องให้เพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยดึงออกไปด้วยนะครับ เนี่ยฮะเวลาออกก็จะ ลำบากนิดหนึ่งนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเราลองขับกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องถอยก่อนนะฮะ ดูทุลักทุเลไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าใจได้นะฮะความเป็นรถสปอร์ตนะสปอร์ตก็คือ สันทนาการรถใช้เพื่อความบันเทิงนะ นานๆขับทีได้ ขับในชีวิตประจำวันก็น่าจะไม่เกิน2คนกำลังดีนะฮะเกินกว่านั้นน่าจะไม่ค่อย work แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลองขับเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะเราจะลองได้ไม่เยอะนะลองให้ดู feel อารมณ์ว่าขับแล้วมันแตกต่างจากรถทั่วๆไปยังไงบ้างแล้วกันนะฮะ ก็นุ่มนวลนะฮะอารมณ์ก็เหมือนรถสไตล์รถยุโรปพวกเยอรมันพวกเบนซ์ BM อะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็แอร์เย็นสบายนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานง่ายๆนะฮะเพราะว่าเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 4 สูบนะฮะ245 แรงม้าเป็นรถที่ถือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็โอเคนะถ้านั่งกัน2คนนะแล้วก็จะขับไปเที่ยวไปต่างจังหวัดแล้วก็ถือว่ามีความสปอร์ตนะมีความหรูหราแล้วก็เท่าที่ขับดูใกล้ๆนี่ดูแล้วลักษณะว่าช่วงล่างน่าจะ แน่นน่าจะแน่นพอสมควรนะฮะ แล้วก็ใช้งานง่ายไม่ยากจนเกินไปคือใครที่ อยากจะต้องการรถเท่ๆนะขับสนุกสนุกนะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องการ สมรรถนะที่มันแบบว่าโอเวอร์ขนาดรถซุปเปอร์คาร์นะก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับ Audi TT เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดหน้ารถกันอีกทีแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงแล้วกันไปก็เป็นไงฮะรีวิวกันเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้า 2021 Audi TT S-Line 2.0 Quattro ให้ดูกันเล่นๆสนุกๆแล้วกันนะฮะก็ต้องวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายแฟนมากๆนะที่เอารถมาให้เรารีวิวนะฮะพอดีเขามาผ่านมาทำธุระแถวนี้ก็เลยขอยืมมารีวิวหน่อยละกันนะเผื่อท่านผู้ชมในช่องเราอยากจะดูนะฮะก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยสำหรับเจ้า 2021 Audi TT 2.0 Coupe S-Line ไมล์600 <laughs> อ่ะรถใหม่ป้ายแดงมีขาย 2 รุ่นนะ Roadster ก็จะ 3,699,000 ตัวนี้เป็นตัวล่างนะฮะก็คือตัว Coupe S-Line 3,399,000 บาท เป็นรถที่เท่มากๆเลย แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 120 ปีเลยนะฮะ สุดยอดยนตรกรรมจากประเทศเยอรมัน ได้ข่าวว่าหมดรุ่นนี้นี่เขาจะไม่ผลิตแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ต้องถือว่าเป็นตำนานของ TT ตัวสุดท้ายเลยนะฮะ เพราะว่าหมดจากรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด 100% เลยนะฮะ อันนี้เป็นรถยนต์น้ำมันน่าจะเป็นโมเดลสุดท้ายแล้วของซีรีส์ Audi TT นะท่านผู้ชมนะฮะถ้าดูคลิปนี้ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้นะ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย car4sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car4sure.com.